ว้าว ว้าว
แล้วจะไปเหรอเขาบอกไม่ให้รถขึ้นสูงอะ
โอ้ยทางเข้าที่พักโคตรเขียวเลย เขียวจริงๆ
เนี่ยนะ
ใช่
เข้าไปแล้วคือนู่น
เนี่ย
อันนี้เรือนนู้น
จอดรถนี่เหรอจ๊ะ Escape อะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ผู้อยู่ที่เกาะสมุยแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ผู้จะพาทุกคนมาพักที่พักในราคาหลักร้อยแต่วิวติดทะเลค่ะทุกคน ชื่อ Escape Beach Resort ค่ะ เดี๋ยว ผู้จะพาทุกคนไปเช็คอิน แล้วก็ไปดูห้องพักกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ Escape Beach Resort นะคะ
บรรยากาศด้านหน้าก็เป็นสไตล์ประมาณนี้นี่ค่ะสวยงามนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรารอคิวเช็คอินกันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวผู้จะพาทุกคนไปดูห้องพักกันนะคะ
โอเค พอเราเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เราได้ห้องพักบังกะโลค่ะ S24 นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปห้องพักกันค่ะ ดูทางเข้า ว้าว ร่มรื่นมาก ปันค่ะ นี่นะคะ เข้ามาจะเป็นทางร่มรื่นอย่างนี้ โอ้โห ทางแบบร่มรื่นจริงๆอ่ะ ออกแนว tropical สุดๆนะคะ ที่นี่พอเช็คอินแล้วน้องบอกว่าให้พี่สแกน map นะคะ แผนที่ของโรงแรมพร้อมข้อมูลของโรงแรม แล้วก็จะมีรหัส Wi-Fi ให้เราใช้เลยค่ะ แล้วก็ห้องพักบังกะโลของเรานะคะ ในราคาคืนละ 900 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน นะคะ เราก็ จองผ่านทางแชท Facebook ได้เลยค่ะ ก็อย่างผู้นอน2คืน ก็โอนมัดจำ1คืนก่อนนะคะ แล้วก็อีกคืนหนึ่ง900 บาท อีกคืนหนึ่ง900 บาทนะคะ เราก็มาจ่ายที่เหลือที่ที่พักค่ะ เขาบอกว่าของเราจะติดสระว่ายน้ำเลยนะคะ ห้อง S23 ค่ะ อันนี้ 22 ละ
เมื่อกี้เกือบเดินเลย S22 อ้าวไม่ใช่ ยังไม่ถึงเรานะคะ S22 ของเราต้องไปอีกหน่อยค่ะ S22
อ๋อ นี่เลยค่ะทุกคนติดสระว่ายน้ำ นี่นะคะสระว่ายน้ำเขาบอกที่พักของเราติดสระว่ายน้ำเลย โอ้บรรยากาศชิลมาก แล้วก็มีเป็นพวกโซนบาร์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะสระว่ายน้ำแต่ของเรา
เป็น S23 ค่ะ เฮ้ยไม่ใช่ ของเรา S24 ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ S23 จะติดสระว่ายน้ำนะคะมีฟลามิงโก้น้อยด้วยแต่ว่ามีคนเล่นน้ำแล้ว ของเรานี่ค่ะ S24 ค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูห้องพักกันค่ะ
นี่นะคะ เขาก็จะเปิดแอร์รอเลยค่ะ แล้วก็พอเข้ามา หอมมากทำไมมันหอมอย่างเงี้ย โอ้พอเข้ามานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนทีวี โซนโต๊ะทำงานนะคะ มาเปิดไฟหน่อยโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ มีโคมไฟ มีทีวี มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ แล้วก็มีผ้าม่าน แล้วก็เป็นเตียง เดี่ยวนี้ค่ะ แล้วก็ผ้า เช็ดตัวให้2ผืนนะคะ แล้วก็จะมี โซนแบบให้คนนั่งด้วยค่ะ นั่งพักผ่อนชิลๆนะคะ แล้วก็
สมัยนี้ไปไหนก็ต้องมีปลั๊กไฟพร้อม แล้วเขาก็บอกว่ากระเป๋าใบนี้นะคะ นี่เราสามารถถ่ายแล้วก็ไปเล่นน้ำทะเลได้เลยค่ะทุกคน มีให้ใช้ฟรีนะจ๊ะ แล้วก็มีแอร์ นี่ค่ะ แล้วก็เปิดไฟก่อนโซน
ฝั่งนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นวางของค่ะ แล้วก็ อะไรมีหมอนเพิ่มให้ด้วยนะจ๊ะ หมอนเสริม เปิดมาแต่เจอตู้เซฟค่ะทุกคน มีรหัสใครเอาของสำคัญมาก็ไว้ในช่องนี้ได้นะคะ แล้วก็
นี่ค่ะ มีการต้มน้ำไว้ให้ทานพวกกาแฟเช้านะคะ แล้วก็มีแก้ว2ใบ แก้วกาแฟ2ใบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโรงแรมอื่นทั่วไปค่ะ ก็จะเป็นตู้เย็นน้อยนะคะ นี่น้ำ2นะคะ นี่ที่วางกระเป๋า มีราวแขวนผ้าให้ แล้วก็ไม้แขวนผ้าค่ะ นี่
นี้ ข้างนอกนะคะ จะเป็น ซิงค์ล้างจานอย่างนี้ค่ะ นี่มีน้ำสบู่ให้ด้วยนะคะ สดใสค่ะทุกคน แล้วก็เราไปดูในโซนห้องน้ำนะคะ โซนสุดท้าย แต่ ที่นี่จะอ่างล้าง น่าจะอยู่ข้างนอกนะคะ โซนห้องน้ำก็จะอยู่ข้างในแยกโซนกันค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็น shower แบบนี้ด้วยค่ะ โอ้ยชอบมาก แล้วก็จะมีแบบฝักบัวให้ด้วยนะคะ ก็เลือกใช้เอา นี่ แล้วก็มีสบู่ยาสระผม
ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบชักโครกค่ะ ห้องน้ำแบบ สไตล์แบบ tropical มากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็พอออกมานะคะ ข้างหน้าที่พักค่ะ
ก็จะมีที่พักให้เรานั่งเล่นชิลๆดื่มด่ำบรรยากาศนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวพักผ่อนกันที่นี่แบบฟินๆกันไปเลยค่ะ Escape Beach Resort Koh Samui นะคะ พามาดูโซนร้านอาหารนะคะ มีเบเกอรี่ด้วยค่ะ หลัง3โมงเย็นก็1แถม1นะคะ มีครัวซองช็อกโกแลตนะคะ นี่ cinnamon roll น่ากินมากเลยทุกคน แล้วก็มีครัฟฟินนะคะ แล้วก็มี pastry ไส้ครีมมะพร้าว แล้วก็มีพวก Danish pastry ด้วยค่ะทุกคน นี่น่ากินมากเลย โอ้โห สงสัยต้องจัดเบเกอรี่ก่อนละ เอาว่าโซนมานิดนึงนะคะ นี่จะเป็นข้างหลังของ hotel อันนี้เป็นโซนข้างหน้านะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นที่นั่งจ้ะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ ก็คือถ้า ตอนนี้นะคะ ก่อนทุ่มหนึ่งก็คือค็อกเทล1แถม1ด้วยค่ะ ก็นั่งกินตรงบาร์นี้ได้เลย แล้วก็ที่นั่งก็ สะดวกสบาย นี่ค่ะ อยู่ติดสระว่ายน้ำแบบนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าตอนเย็นก็ชมพระอาทิตย์ตกได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ สปาเกตตี้เพสโต้ที่ผู้ชอบค่ะทุกคนนั่งกิน วิวริมทะเลอย่างนี้เลยนะคะ ชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะ จานใหญ่มากเลย 240 บาทนะคะ ประมาณนั้น ว้าว ส่วนคนนี้นะคะ โห รอไก่ครึ่งตัวเลยจ้า ชิลๆริมทะเลนะคะ แล้วเดินลงมานะคะ ก็จะติดทะเลแบบนี้เลยค่ะทุกคน แหม ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนร้านอาหารค่ะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่พัก beachfront นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ว้าว แล้วก็ตรงทางเข้าขวามือนะคะ ก็จะมีมินิมาร์ทด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะมินิมาร์ทที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
เปิด8:30ถึง
8:30ถึง 3 ทุ่มนะคะ ถ้าใครจะซื้อขนมขบเคี้ยวก็มาแวะซื้อได้เลยค่ะ มีพวก snack นะคะ แล้วก็มีพวกชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะ นี่ 350 บาทเองค่ะทุกคนสวยงามมาก
รองเท้าแตะก็มีนะคะกางเกงขาสั้นไว้เล่นน้ำทะเล มีโปสการ์ดด้วย มีน้ำดื่ม เราก็ไม่ต้องซื้อมาจากข้างนอกเลยนะจ๊ะ ถ้าใครชอบกินน้ำเยอะ แล้วก็มีไอติมนะคะ แล้วก็มีเป็นพวก น้ำโค้กแฟนต้า แล้วก็มีเบียร์ด้วยค่ะ มีเบียร์ แล้วก็มีพวกสบู่ ยาสีฟัน ยาสระผมนะคะ แล้วก็มีอีกตู้หนึ่ง
โอเคค่ะ ถ้าใครมาพักที่ Escape นะคะ ก็อย่าลืมมาแวะที่มินิมาร์ทที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ที่พักที่นี่นะคะที่ Escape นะคะ ผู้ประทับใจมากค่ะ เรื่องแม่บ้านค่ะ ก็คือพอเราออกไปกลางวันไปเที่ยวที่ไหนนะคะ พอกลับมาค่ะ แม่บ้านจะสังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆว่าเราวางของไว้ไหนไว้ตรงไหน แล้วพอเขาทำความสะอาดไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะเก็บของของเราไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่แบบประทับใจมากจนบอกแม่บ้านว่าสุดยอดค่ะ ล้านไลค์เลยค่ะทุกคน ก็ถ้าใครที่มาเที่ยวที่เกาะสมุยนะคะ แล้วอยากพัก ที่พักแบบราคาหลักร้อยนะคะ แต่ beachfront นี่รู้สึกว่าจะห้องละ 3,000 ค่ะ ก็ลองดูที่พัก Escape Beach Resort Koh Samui ดูแล้วกันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ติดอย่างนี้เลยค่ะ ติดทะเลอย่างนี้เลยนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย